สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่องหมอแล็บ อินดี้นะคะ วันนี้จะพามาดูองุ่นอีกหนึ่งแปลงนะคะ
เนี่ย ทำผลงานอีกแล้วนะกัดกระรอกตายอ่ะ สงสารกระรอกอ่ะ
แปลงนี้เราเพิ่ง เข้ามาดูแล ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาเข้ามาดูแล เลยปีนี้ได้เข้ามาดูแลถางหญ้าพรวนดินนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลองุ่นเขาก็จะเติบโตช้านะคะ จะสังเกตว่าปีนี้เข้ามาดูแลพรวนดินใส่ปุ๋ย ก็จะเห็นว่ายอดก็ทะยาน ขึ้นไปค้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบก็จะสมบูรณ์ ถ้าเราไม่ดูแลองุ่นเขาก็มีความทนนะคะ เขาก็ไม่ตายนะ แต่ว่า ก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโต พอเรามาใส่ปุ๋ยพรวนดิน เอามูลไก่มาใส่ แล้วก็เอาปุ๋ย กระตุ้นยอดมาใส่ เขาก็ พุ่งขึ้นมานะคะ พุ่งขึ้นมาถึงค้าง แล้วก็วันนี้เห็นมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มปลูกแล้วก็มีปัญหาเรื่องการจัดกิ่งนะคะ เราก็เลยจะ มาแบ่งปันความรู้นะคะ เรื่องการจัดกิ่ง อันนี้เขาเรียกการจัดกิ่งรูปตัวทีนะคะ ก็คือ พอองุ่นพุ่งขึ้นมาใกล้จะถึงค้างนะคะ เราก็จะมีการ เด็ดยอดออก แล้วก็ให้เข้าไป อันนี้ก็ไปสองข้าง อันนี้ถือว่าสวยนะคะ กิ่งอาร์มสองข้างขนาดไล่เลี่ยกัน พอกิ่งอาร์มไปแล้วเราก็จะเลี้ยงกิ่ง แขนง หรือกิ่งเคนนะคะ กิ่งเคนคือกิ่งที่ไว้สำหรับ ให้องุ่นออกลูกนะคะ ก็ไม่ง่ายนะคะ ที่จะทำให้ทุกตาองุ่นแตกออกมาเป็นกิ่งแขนงนะคะ เราก็ต้องคอยดูแล้วคอยหยุดยอดที่มันยาวนะคะ ยอดที่มันยาวกว่าเพื่อนเราต้องคอยหยุด อย่างอันนี้ก็ ยาว เราก็หยุดไปแล้ว เพื่อรอให้ยอดอันอื่น ได้เจริญเติบโตนะคะ พันธุ์อะไร <laughs> จะบอกว่าจำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแปลงนี้องุ่นมันมีปัญหาว่ามาปลูกแล้วไม่แตกยอดบ้างอะไรบ้าง เราก็เลยมาซ่อม เราก็เลยจำไม่ได้ว่าเอายอดอะไรมาซ่อมบ้าง ต้องรอดูตอนออกลูกค่ะ ก็รู้อยู่ในใจว่ามีพันธุ์อะไรบ้างที่เราเอามาซ่อม แต่จำไม่ได้ว่ามีต้นไหนต้นไหนบ้าง ต้นนี้สั่งใบคานัวนะคะ มาปลูก ปรากฏว่า มัน มันไม่แตก เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมนะคะ เราจะ ซ่อมโดยวิธีเสียบยอดค่ะ เพราะว่าต้นเขาไม่ตายนะคะ ต้นตอป่าไม่ตาย มันข้างล่างแตกขึ้นมาอีก แต่ว่า ตาที่ทางร้านติดมาให้นะคะ มันฝ่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แกะออกแล้วมันก็ฝ่อ เพราะว่ามันเกิน1 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าใบองุ่นป่าก็ยังเขียวดีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาหายอดพันธุ์ดีมาซ่อม ว่าจะเอา ยอดของพันธุ์มูลดบ มาเสียบนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นว่าใบงามมาก ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ดูแล เขาก็ค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ ต้นก็จะผอมๆนะคะ เพราะปีนี้ได้มา พรวนดินหอนหญ้า แล้วก็เอา มูลไก่มาใส่ เอาปุ๋ย เร่งยอดมาใส่ แล้วก็พรวนดินเขา มาดูแลเขา เขาก็พุ่งเลยค่ะ พุ่งแล้วก็ใบใหญ่มาก อันนี้ก็ กิ่งอาร์มไปซ้ายไปขวา แล้วก็ทำเป็นรูปตัวทีนะคะ แล้วก็กิ่ง ตามความคิดเห็นของเราเราว่าองุ่นนี่เป็นพืชที่ค่อนข้างทนนะคะ ถ้าไม่โดนปลวกกินหรือว่าไม่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปจนดินเค็มรากเน่า เขาก็ไม่ตายนะคะ ปลูกทิ้งไว้ไม่ดูแล ไม่ใส่ปุ๋ยปล่อยดิน แข็งๆ น้ำลดบ้างไม่ลดบ้าง เขาก็ พออยู่ของเขาไปได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคงพอได้ไอเดียเรื่องการจัดกิ่งนะคะ ร้อนใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อน จะกลับบ้านก็จะเก็บผัก ไปทำอาหารนะคะ ไปดูกันเก็บผักอะไรจะสวนนี้ นี่ค่ะ มาหยอดถั่วไว้ มีฝักแล้วนะคะ เดี๋ยว จะเก็บถั่วสดๆ ไปใส่ไข่ทอดนะคะ ปลอดสารค่ะ ไม่ปลอดสารมดไม่เต็มขนาดนี้ค่ะ นี่ อีกหนึ่งพุ่ม ได้กินเร็วมากเลยค่ะ หยอดไว้ประมาณเดือนกว่าๆ ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ ไปตำส้มก็ได้ หรือว่าไปผัดใส่ไข่นะคะ ไข่เรามีเยอะค่ะ ก็มีนี่นะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็เอาไปผัดใส่ไข่ นี่ครึ่งวันเสร็จภารกิจ ยังไม่เสร็จดีค่ะ หญ้ายังไม่หมด ถางหญ้า พรวนดิน รดน้ำ แล้วก็ มีปลูก องุ่น 4 ต้นนะคะ ปลูกไว้ แถวเลาะโรงเรือนนะคะ เราจะทำค้างแบบเตี้ยค่ะ ลองดูค่ะ อันนี้ยาเนเปีย ปลูกไว้ให้ไก่นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วงนี้จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ